ยูทูบสวัสดีครับ ช่วงนี้สำหรับ พี บี อี SET 14 ผมก็จะลงคลิปให้ได้มากที่สุดนะ เพราะเหมือนเดิมผมจะพยายามลงคลิป Synergy คลิป deck ไว้เยอะๆ ถ้าเซิร์ฟจริงเปิดแล้วเนี่ย จะได้แนะนำหลายๆคนมาได้ว่า deck นี้เล่นยังไง deck นี้เล่นยังไงนะ ให้กลับมาดูคลิปพวกนี้ มันอาจจะ patch ไม่ตรงกันแต่ว่าลายการเล่นเนี่ยผมว่ามันไม่เปลี่ยนไปเยอะหรอก คลิปวันนี้นะก็เป็นลายการเล่นที่ผมคิดว่าผมจะใช้บ่อยที่สุดแล้วนะในการไต่ rank ถ้ามันไม่กากจนเกินไปนะคือถ้ามันไม่โดน nerf จนแบบเล่นไม่ได้อะมันน่าจะเป็นวิธีการเล่นที่ผมจะเล่นบ่อย ไอเดียของมันง่ายมากครับ คือเราจะเล่นเป็นตัว frontline synergy ไม่ว่าจะเป็น Vanguard หรือ Bastion แต่ว่าในตานี้จะเป็น Vanguard นะ แล้วก็ backline damage จะเป็น Rapid Fire หรือว่า Marksman ซึ่งทั้ง สอง อันเนี้ยมันใช้ไอเทมไม่ต่างกันครับ ก็คือกุนซูพวก crit ไอเทม damage physics อะไรเงี้ย มันจะใช้ไอเทมไปในทางเดียวกันซะส่วนใหญ่ เพราะงั้นเราใช้ไอเทมต้นเกมได้ แล้วก็ท้ายเกมค่อยมาเลือก carry ก็ได้ แต่ในตอนนี้จะเป็น carry Aphelios กับ Xayah ซึ่งเป็น marksman นะ ความเก่งของ Aphelios Xayah Vanguard เนี่ยคือมันเล่นตัว สี่ บาทเยอะครับ มันจะไม่ได้ไปเน้นพลังของตัว ห้า บาท เพราะงั้น tempo หรือว่าจังหวะการเล่นเนี่ยมันจะเร็วกว่าคนอื่น เพราะว่าถ้าหลายๆคนลองเล่นนะครับจะรู้ว่าในเซตนี้ถ้าไม่ใช่คนเล่น reroll ไปเลยนะ สมมติเราตัด reroll ทิ้ง แล้วเหลือการอัพเลเวลมาเล่นเลเวลแปดเลเวลเก้าเนี่ย คนส่วนใหญ่หรือ deck ส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นขึ้นเลเวลเก้าเพื่อไปหาตัว ห้า บาท แต่ว่าไอตัว Marksman เนี่ยมันอยู่ที่เลเวลแปดเน้น roll หาตัว สี่ บาทนะครับแล้วพอได้แล้ว ซึ่งมันมีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียนะข้อดีคือเราฮิตเร็ว tempo เราดี ใช้เงินค่อนข้างน้อยกว่าถ้าเทียบกับตัว deck ห้า บาท แต่ว่าข้อเสียคือถ้ามันอยู่ในห้องที่มี cap สูงคำว่า cap สูงคือแบบห้องที่มี resource เยอะทรัพยากรเยอะ เช่นห้องสาม Prismatic สาม Augment ลุงอะหรือว่าห้องที่มันให้เงินเยอะๆ จากตัว Encounter จากตัว Hack พวกเนี้ยมันอาจจะเล่นไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าพอเราฮิตสี่บาทสองดาวครบทุกตัวแล้วอะเราขึ้นเลเวลเก้าตามคนอื่นไป มันจะค่อนข้างช้ากว่า เพราะว่าคนอื่นเขามีเงินขึ้นเก้าเร็ว แล้วไปหาตัว ห้า บาท สอง ดาวมา มันเก่งกว่า สี่ บาท สอง ดาวอยู่แล้วนะ ถ้าเขาหาได้ เพราะงั้นอาจจะต้องระวังจุดนี้นิดนึงตอนเล่น แต่ว่าไม่น่าจะมีปัญหามาก ถ้าเอาไว้เล่นไต่ rank เพราะว่าเอาจริงๆคือต่อให้ cap เราไม่สูงเท่าคนอื่น แต่ถ้าเราฮิตเร็ว อย่างน้อยเราอยู่ top สี่เราก็บวกนึกออกปะเพราะว่ามันค่อนข้างเป็น deck ที่ไต่ rank ง่ายนะ ก็เลยอยากจะเอามาไว้ก่อนเปิดเซิร์ฟจริงเผื่อใครจะหยิบไปเล่นนะ ไปก่อนเข้าไปดูกันอย่าลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์นะช่วยกันนะครับต่อสู้กับอัลกอริทึมอันนี้พูดจริงๆนะเพราะว่าถ้าใครตามผมใน Facebook นะครับผมโพสต์ลงไปแล้วเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยใน YouTube เนี่ย feed YouTube ไม่ค่อยโชว์ช่องเราเลยนะครับแล้วก็มีหลายคนบอกนะว่ามันไม่โชว์ช่องเราจริงๆนะผมก็จะพยายามหาวิธีแล้วกันไม่รู้ยังคิดวิธีไม่ออกเท่าไหร่นะครับคือคิดออกบางอันแหละแต่ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่าไงถ้าใครมีไอเดียหรือว่าถ้าใครมีข้อเสนอก็ลองพูดมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะคิดดูว่าเราทำได้ไหมนะแต่อย่างน้อยที่สุดก็นั่นแหละช่วยกันนะคอมเมนต์หน่อยหรือว่ากดไลค์หน่อยนะมันจะได้แบบอย่างน้อยคือ YouTube มันจะได้เอาของเราไปโชว์เยอะขึ้นอ่ะโอเควันนี้ผมไปแล้วบ๊ายบายมีแอนนี่อ่ะ carry เคยลอง แอนนี่เว็กซ์แต่ยังไม่ได้เล่นแบบพวกจริงจังอ๋อมีแบรนด์ซิกนี่หว่าตอนนั้นที่เล่น แต่ว่าเซริซายามิดฟอร์จูน เซตอฟิลิออสนี่ยังไม่เคยเล่นเลย carry พวกนี้จินสองจินสาม synergy ไหมอันเนี้ยสาม synergy มีมุนโดกินเดรดจินกิวาน่าจาวานมอเดอร์ไคเซอร์ยูมิอันนี้สาม synergy Marksman มี Kindred Jhin Jinx เล่น โอ้แต่ marksman scale ดีมากเลยหมายถึงแบบเปลี่ยน unit เรื่อยเรื่อยเรื่อยเลยใช้สอง marksman เปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเก่งขึ้นแล้วก็ไปจบที่สองตัวนี้ใช่ไหมแต่จะไม่มีตัวห้าบาทไม่รู้ว่าห้าสิบบาทสองตัวนี้มันไหวขนาดไหนแต่ว่าคนตะกี้ก็ไหวนะหก Vanguard สี่ marksman ถึงมันจะเป็น trait tag ก็เถอะ Hustler ไม่ได้ interest แต่ว่าจะได้สามบาท Trail Run Spear Will Spears Will เหรอผมโชว์จินกุนซูได้แล้วไปเล่น Marksman ก็ฟังดูดีนะ Mace Will Your Team gain หกเปอร์เซ็นต์ Attack Speed แล้วก็ crit chance กุนซู crit ไปก่อน น่าสนอยู่ Economy ก็ดูดี แต่ผมว่าเรา Mace Will ล่ะ
You shine brightly.
โอเคเข้าน้ำแป๊บเดี๋ยวมาอ๋อไม่ทันเหรอถ้าไม่สี่เหมือนจะเบาๆแต่ตอนนี้ผมไม่ทราบโอเค
Chase to your heart's content.
เดี๋ยวลองดู Marksman Vanguard ก็จะเล่นเหมือน Warrior Hunter เทียบกับ Auto Chess ก็จะเป็น Hun War แต่น่าจะเล่นง่ายดีนะผมว่าเห็นไอ้คนตะกี้เล่นมันก็ดู strong ดีอยากให้มีฟิลเตอร์จังเลยเมื่อไหร่มันจะเอาฟิลเตอร์เข้ามาวะโอ้โหนี่คู่ทุกตัวนะเนี่ยชัดผมมีคู่ทุกตัวเกินมาด้วยสี่คู่กด roll ไหมอยากกด roll มากเลยอะเดี๋ยวรอดูถ้าชนะ fight เนี่ยจะกด roll turn หน้า fight หน้า up level หนึ่งครั้งกด roll Marksman คือได้ Attack Damage แล้วก็ After แปด sec Damage แรงขึ้น ได้ buff นั้นแรงขึ้น โทนี่ไนโตรน่าเล่น เล่นไปแล้วสองตาดิมีไม่ work ทั้งคู่เลย ขนาดผมว่าตาสองผมเล่นโอเคแล้วนะ ผมรู้สึกมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ บรอมก็เป็น Vanguard เหรอ Vanguard มีกี่ตัววะเนี่ย เยอะจัง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด Vanguard มีเจ็ดตัวเลยเหรอ มาดูว่าหูฟังผมจะแบตหมดก่อน หรือว่าเราจะเล่นตานี้จบก่อน มัน recharge มาหลายรอบแล้วเหมือนกัน บอกให้ recharge มาหลายรอบแล้วเหมือนกัน บรอมนี่ skill เหมือนเดิมปะไม่เหมือนเท่าไหร่ ไม่ได้ช่วยเพื่อน มี shield shield break ทำ damage แล้วก็ shield shield นี่น่าสนใจมากเลยนะเนี่ย อะไรอะอะไรเนี่ย
Fate and
ให้มาทำไมอะ <laughs> เอ่อ คนเล่น reroll ก็สบายเลยดิทั้งนั้นนะคือผมอุตส่าห์ดวงดี hit unit แต่ไม่ช่วยละ เพราะว่าทุกคนได้สองดาวหมดแล้วทุกคนได้สองดาวตัวที่ต้องการหมดแล้ว จะบ้า อุตส่าห์ดวงดีฮิตเร็วเหมือนห้อง Lucky Shop จะเป็นแบบนั้นนะ reroll เก่งไว เออ แล้วเรารู้ได้ไงว่าห้องนี้เป็นห้อง Lucky Shop มันได้บอกตอนต้นไหมอ๋อบอกนี่ว่า One per stage Lucky Shop teller to your trade can appear อืม deck reroll เซฟสี่แอบใช้ดวงมากกว่าเซฟสามเป็นอย่างมากเท่าที่ลองเล่น ขนาดนั้นเลยเหรอ
They shall not.
หรือจริงๆตอนนี้เราควรไปเล่น Vanguard reroll Vanguard <laughs> จินสามดาว ตัวนั้นคือใครวะเนี่ย ตัวจริงซะด้วย ตัวที่เราต้องการ largest group ทำ damage Woodland Charm your highest health champion is cloned the clone has ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ bonus health and สามสิบเปอร์เซ็นต์ bonus attack speed but cannot equip item Coronation ก็ตอบโจทย์ดีนะ Black Market เป็น your reroll you gain shop ทู เอ็กซ์ พี your shop gain ทู เอ็กซ์ พี โอ้ deck reroll นี่ชอบเลย เอ้ยก็ reroll ไม่ชอบมากนี่หว่า Anger Issue เหรอ Markman Anger Issue Scale อ่าแต่อยากเล่น Coronation น่ะ High End Shop Coronation แล้ว Coronation อยู่ safe สุด จะเล่นตัวสี่บาทไม่ใช่เหรอ ตามสไตล์เอ้ยเขาเรียกอะไรตามเกมไง ตามเกม เน้นตามเกม ถ้าหาจุด roll ตัวเองได้ก็สบาย จะเล่นสี่บาทไม่ใช่เหรอ อ่านแล้วทำแทมบูมโซเลสสวัสดีครับสวัสดีครับผม เอ้ยบูม ผมนึกว่าบูมมาแล้วสิวันนี้ หรือมันเมื่อวานวะ <laughs> หรือนั่นของเมื่อวานเหรอ ยังไงหวัดดีนะ บางทีก็จำสลับ ตายยาก เอาล่ะแชท แบตหมด <laughs> แบตหูฟังหมดไปข้างหนึ่งแล้วเหลือกี่ข้างเดียวตัวละ ถ้าเสียงผมหายไปแชทพิมพ์มาด้วยนะ ผมจะเปลี่ยนหูฟังแบบรวดเร็วนะ แต่ว่าถ้าถ้าเราเปลี่ยนหูฟังตอนนี้เสียงมันจะหายไง ผมไม่อยากให้ stream มันเสียงหาย ภาพมันจะตัดไปด้วยครึ่งหนึ่ง เพราะงั้นไม่ค่อยอยากเปลี่ยนเท่าไหร่ <laughs> ผมเหลือหูข้างเดียวตอนนี้ มามาเรามาดูกันว่า มันจะจบก่อนหรือเปล่า Leona Y from ถ้ามีตังก็อยากอัพอยู่นะ เป็นหก Vanguard ตอนนี้ แต่ว่าอย่าเลย <laughs> เดี๋ยวมันเสียเงินเยอะเกิน ถ้าอัพแล้วเหลือสามสิบกว่าบาทผมอาจจะอัพอยู่ แต่อัพเหลือสิบแปดเนี่ยไม่ควรเท่าไหร่ ไอคนนี้มันก็อัพเลเวลเจ็ดนะ เหลือสามสิบ เงินมันเยอะกว่าเรา พีสเลเยอร์เพิ่งเห็นเนี่ยตอนนี้น่าอัพอยู่ เอาหก Vanguard ลง เพราะเงินเราเหลือเยอะ เหลือสามสิบสองก็กลับไปเงินแปดเงินห้าสิบได้ในสี่หนึ่งพอดี แต่เหมือนจะไม่เจอที่สอง ลุ้นจะเจอที่สองจะได้ชนะมันตัด streak แต่ไม่เจอนะ ผมไม่เจอที่สองมาทั้ง stage เลย ไม่แน่ใจว่ามันกี่ stack ละ ไอ้ win streak มัน โอ้ฟิลิออส เอาเฟควรเก่งกว่าจินปะสี่บาทหนึ่งดาวควรเก่งกว่าสองบาทสองดาวไหมหรือสองบาทสองดาวควรเก่งกว่า อีกตัวหนึ่งก่อนที่จะเป็นเลเวลเก้าก็คงเป็น Golden Ox ใช่ปะ ผมไป roll แปดเอาจิงสองดาวมาช่วยฟิลิออส แล้ว เอา Golden Ox ลงรอ Equip four Chakram plus one more for each enemy hit by the blast that last for six attack and deal damage อันเดิมเลยนี่หว่า Teaming up Healing Orb Healing Orb ใน Vanguard ไม่ดี Recom <laughs> Recom ตอนนี้เหรอ ไม่น่า work นะ Mana Flow Band of Thief Mana Flow Epitaph ไป
Stand and fight.
หก Vanguard สี่ Marksman อีกตัวหนึ่งก็เป็นซาย่าใส่ item จริงนะ จริงใส่ item แทนซาย่าได้หนึ่ง player choose to split โอ้โห <laughs> ของจริงว่ะ เดี๋ยวรอขึ้นเก้า เออ ใจเด็ด เดี๋ยวจริงๆเลียวหน้าควรขยับมาขวานิดนึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ durability ตอนมี shield แล้วเรามี Epitaph ที่เพื่อนตายได้ shield โคตร combo เล่นเหมือน Hunter War เลย Warrior Hunter Vanguard Marksman สาย Auto Chess น่าจะชอบ นั่นเซรีปะ ดาบได้ หมัดได้ ธนูพอได้ จี เอส ซายา แต่จิงสองน่าจะเก่งกว่าซายาหนึ่ง อ้าวกดผิด <laughs> อ๋อผมผมไม่ได้กดผิดผมกดเอาออกฟอร์ด มันทำงานยังไงผมยังไม่รู้เลย Gain damage amp and have a chance to drop gold if you spend eight gold or reroll permanently increase the damage amp and the gold required for the next bonus reroll reroll เข้า double toward gold spend Current bonus สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เยอะอยู่นะเนี่ย สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ damage amp จาก Golden Ox อันเดียวเนี่ยนะ จากสอง Golden Ox อะนะ ให้มันให้เยอะจังวะ Base ก็ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วอะให้เยอะมากเลยเนี่ยสอง Synergy ให้ สิบหก Damage Amp ฟรีๆ แล้วมีสเกลด้วย ยิ่งเปิดเร็วยิ่งได้สเกลเยอะ ผมว่าแค่ base มันก็เยอะแล้วอะ Golden Ox อะ ทีนี้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ Damage Amp เยอะไปปะวะ แต่พอมันเยอะทำยากนี่ สี่สิบแปดเลยห้าสิบสองเออเข้าใจเข้าใจ พอมันสเกลไปเยอะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกไงแค่แค่เลขต้นมันก็เยอะแล้วอะเหมือนว่าเปิดเอา synergy เอาแบบ base สิบหกเปอร์เซ็นต์ มันผมว่ามันก็โหดแล้วนะ ยิ่งเป็น free deck แบบเนี้ย แบบเป็น free synergy แบบเนี้ย ตอนนี้ สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ next bonus บวก หนึ่งจุดสี่ แต่ถ้าตอนนี้เราทำเป็นสี่ golden มันก็จะเยอะกว่านี้โดยที่เราไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มใช่ไหมเพราะมันให้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ gold ใช่ไหม ผมเข้าใจถูกใช่ไหม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ gold spend ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ gold spend เนี่ย
We shall rest when we are dead.
Red buff เหรอ ไม่อยากได้ red buff ไปเด gold spend อ้าวเข้าใจเข้าใจเข้าใจ ถ้าซื้อตัวนับมันก็ไม่ได้อยู่แล้วดิซื้อขายซื้อขายซื้อขายอ่ะถูกไหมล่ะ ก็มันเขียนบอกอยู่ใช่ไหมล่ะ นั่งสแปมซื้อขายซื้อขายซื้อขาย <laughs> อย่างฮาแบบนี้ถ้าเราจะ maximize ออก Golden Ox อะก็คือเราจ่ายเงิน turn ตะกี้แค่สิบหกแล้วก็รอแล้วก็จ่ายยี่สิบแล้วก็รอแล้วก็จ่ายแล้วก็จ่ายใช่ไหมมันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆ Golden Ox ก็จะโตกว่านี้ อ๋อไม่แต่คำว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โกหมายถึงได้เงินตอนคิวไม่เกี่ยวกับอันนี้ โอเคเข้าใจละแปลว่าอันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับตัวนี้นี่ก็คือถ้าผมทำสี่ Ox Force ผมก็จะได้มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับ อันนี้ใช่ไหม ที่เราที่เรา stack มา โอ้แปลว่าสอง Ox Force แม่งโคตรเก่งแต่ว่าสี่ Ox Force หก Ox Force มันไม่ได้ขนาดนั้นนี่หว่า ตอนเมื่อกี้ผมควร roll ทั้งนั้นควร roll สิบครั้ง roll ให้มันครบเอ้ยห้าครั้งนี่หว่าไม่ใช่สิบครั้ง
Our deeds shape the future.
Oh yeah, come on.
Topple their forces. I love a challenge.
ร้อยเจ็ดสิบ โอ้เหลือเรียวหน้าเออไม่เลือดร้อยสองตัวนี้ไม่สองดาว เซ็งว่ะ อดชนะเลือดร้อยเลย การเล่นลงไปมีสิทธิ์ออกเป็นตราแวนการ์ดไหมควรจะมีนะควรจะมีนะเหมือนอย่างที่ป้าแมวบอกไอ การเล่นจะไม่ออกแค่อันที่ไม่มีตราปะ โลหกครั้งใช่ไหม เดี๋ยวเปลี่ยนของจริงไหมซาย่า คำถามคือ Tactician Crown Coronation หรือว่าอันนี้ดีกว่า โอ้ไอ Coronation ดีกว่าอยู่แล้ว โกเลมมาไงวะเนี่ยมันคือของใครอ่ะ มันคือโกเลมของ Synergy อะไรอ่ะ เอ็กโซ เหรอ แต่ผมว่า deck นี้เล่นง่ายไปสำหรับ ถ้าเทียบกับ vertical ในในเซตตอนนี้ใน patch นี้แล้วกันยังไม่ต้องพูดถึงเซตใน patch เนี่ยคืออันนี้มันไม่ใช่ vertical deck อะนึกออกปะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามัน effective กว่า vertical เยอะเลยเล่นตรงๆขึ้นไปนี่ยังไม่มีห้าบาทเลยนะ deck ไม่งอห้าบาทเลยซ้ำแต่ไม่ยากหรอกถ้าจะ nerf คือ nerf สองตัวเนี้ยจบเลย nerf จริงแต่จริงอย่าไป nerf เลยเดี๋ยวไอ้ street เล่นไม่ได้ ถ้าจะ nerf nerf สองตัวเนี้ย
Mother always said, don't lose.
I must not fall.
ผมซื้อกาเลนไม่ใช่เหรอตะกี้กาเลนหายไปไหนวะ เอ้า อะไรอ่ะแชทผมซื้อของไม่ได้ What แชท
Stands for Jinx.
What เกมเพื่อน ฮัลโหล ผมหล่อนไปเองหรืออะไรวะ Nerf trade ออกโกงเออจริง ผมว่าสองออกอะโกงไปสองออกโกงมากเลยสิบหกเปอร์เซ็นต์มันเยอะเกินเว้ย แล้วเลียวหน้านี่ก็อย่างถึกเลย <laughs> สี่บาทแท้งที่แท้ทรู ไม่เจอตัวอย่างนี้มา ตั้งแต่นาซัตใช่ไหม เซตที่แล้ว เซตสองเซตที่แล้ว อ่ะ จบละ จี จี แพ้ไปตาหนึ่งน่าเสียดาย เกือบเลือดร้อยละ